จะอะไรยังไงไม่มีใครรู้อยู่ที่ประชาชน ทีนี้เมื่อท่านได้รับเลือกคือเมื่อท่านได้รับเลือกขึ้นมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านต้องดีใจนะครับความภาคภูมิใจมันไม่ใช่เฉพาะท่านนะมันหมายถึงบางท่านอาจจะเข้าสู่ระบบราชการใหม่ คือได้รับ
ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี เมืองสระบุรีลำดับที่1ครับนายภานุพงศ์ทิพยเสวตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรี
ยิ้ม
นายกเทศมนตรีตำบลดอนพุธ สมศักดิ์พวงกุราบนายกเทศมนตรีตำบลตะกุด คำมูลนายกเทศมนตรีตำบลกุดนกเป้า นายอนุรักษ์คำยังสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตะกุดเขต1สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดนกเป้าเขต2
ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เชื่อว่า ท่านผ่านขั้นตอนตรงนี้มาแล้วแล้วก็การทำงานนั้นทำงานยากอะ ท่านจะหยิบจะจับอะไรมาเนี่ยก็จะถูกล็อกโดยเฉพาะการความแตกแยกในพื้นที่นะครับ การเลือกตั้งมันจบไปแล้ว คณะกรรมการกกต.เราทั้ง5ท่านที่นั่งอยู่ที่นี้นะครับ เราเดินบนความถูกต้องเป็นหลักก็คือ ยึดถือระเบียบกฎหมายเป็นที่ตั้ง
ผมเชื่อและผมจะเอานำแนวทางของ ท่านประธานกกต.ที่ให้แนวทางในการทำงานนะครับ พี่น้องประชาชนหวังกับตัวเราเราต้องสนองตอบนะครับแล้วก็
เฮียผมอยู่ข้างหลังนะ